อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พรุ่งนี้ให้ดังกว่านี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ ครูทุกท่านนะคะ พร้อมผู้บริหารยินดีต้อนรับนักเรียนม.1 ม.4 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอ กล่าวต้อนรับนักเรียนนะคะ ที่อยู่กับเรามาแล้วนะคะ ไม่ถือว่าเก่านะคะ ทุกคนปีนี้วันนี้นะคะใหม่กันทุกคนนะคะ ขอให้ลูกตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้ลูกเป็นเด็กดีนะคะ ขอให้ลูกมีเป้าหมาย นะคะ สุดท้ายขอให้ทุกคนดูอา เพื่อให้อัลเลาะห์ให้ริสกีให้กับนักเรียนนะคะ ขอให้ลูก เป็นที่รักของทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ และวันต่อๆไปเราจะใช้เวลาในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ตามที่เราเห็นใน Facebook นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะกำหนดการนะคะที่นักเรียนทุกคนต้องรู้ก็คือคาบที่ 1 คาบที่ 2 ให้ทุกคนนะคะเข้าไปห้องที่ปรึกษา เจอกับครูที่ปรึกษาเพื่อลงทะเบียนเรียน การลงทะเบียนเรียนของเราจะเป็นรูปแบบใหม่ คือเป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์นะคะ ใครไม่อยู่ในห้องครูเขาจะไม่กดรับลงทะเบียนนะคะ คาบ 1 2 เป็นคาบลงทะเบียน หลังจากนั้นคาบที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนเข้าประจำห้องเรียน เราจะเรียนตามปกติ แต่วันนี้อาจจะมีขลุกขลัก เนื่องจากว่าครูที่ปรึกษาจะต้องไปเบิกสมุด นะคะ กับอุสตาซะห์นุรฮาซานีที่ห้องสมุด เพื่อเอามาแจกนักเรียนหลังจากที่นักเรียนลงทะเบียนแล้ว เราจะให้ท่านนะคะ เบิกเท่ากับนักเรียนลงทะเบียนวันนี้นะคะ ขอให้ครูที่ปรึกษานะคะไป รับนะคะ สมุดเรียนฟรีของนักเรียนนะคะ เท่าจำนวนที่ลงทะเบียนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและขอให้โชคดีในทุกๆวันในปีการศึกษา 2567 อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ทั้งหมดแถวตรง นักเรียนชั้นม.1/1 เชิญเข้าห้องครับ นักเรียนชั้นม.6/1 เชิญเข้าห้องครับ นักเรียนชั้นม.4/1 เชิญเข้าห้องครับ นักเรียนชั้นม.3/1เชิญเข้าห้องครับ
ม.3
นักเรียนชั้นม.2/1เชิญเข้าห้องครับ นักเรียนชั้นม.5/1เชิญเข้าห้องครับ
นั่นนี่ถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้คลิปลง YouTube
พร้อม กับการสอนได้